สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆชั้นป.6 ที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ยินดีต้อนรับลูกๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูพี่ออนนะคะ หรือคุณครูออนไพลินสุวรรณหงษ์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพุธที่ 11 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ อีกวันเดียวแล้วนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ จะใกล้ถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ลูกๆทุกคนต้องมีความกตัญญูต่อ คุณพ่อและคุณแม่นะคะอย่าลืมตื่นเช้าขึ้นมาพรุ่งนี้นะคะ นอกจากจะกลั้วน้ำเกลือในช่องปากแล้วนะคะ ลูกๆต้องตื่นขึ้นมา ต้องตื่นขึ้นมาถ้ามีโอกาสนะคะ ตื่นขึ้นมาตักบาตรใส่บาตรนะคะ หรือว่าไปทำบุญนะคะไหว้พระ และที่สำคัญอย่าลืมพระในบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ กราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ในทุกๆวันนะคะ บอกรักคุณแม่นะคะกอดคุณแม่ แล้วก็หอมแก้มคุณแม่สักหนึ่งฟอดนะคะ แค่นี้คุณพ่อคุณแม่ก็สบายใจแล้วนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะเอาละค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับลูกๆชั้นป.6 นะคะ เมื่อวานคุณครูได้สอนลูกๆจบหน่วยการเรียนรู้ที่1ไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ลูกๆนะคะได้ศึกษาในเรื่องของวรรณคดีนะคะ ไปหนึ่งเรื่องนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันต่อเลยในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ ก็คือเรื่อง นิทานทองอินนะคะตอนนาคพระโขนงที่2นะคะ แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมคะ แต่มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เรื่องนี้นะคะ มีทั้งความสนุกสนาน แล้วก็มีทั้งคุณค่าทางด้านวรรณกรรมวรรณศิลป์ด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปศึกษาในส่วนของหัวข้อต่างๆ เรามาศึกษาตัวชี้วัดกันก่อนเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าตัวชี้วัดมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ อ่านออกเสียงบทร้อยกรอง บทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้อง อธิบายความหมายของคำประโยคและข้อความที่เป็นโวหาร อ่านเรื่องสั้นๆอย่างหลากหลายโดยจับเวลาแล้วถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน อธิบายการนำความรู้และความคิดจากเรื่องที่อ่านไปตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต อ่านหนังสือตามความสนใจและอธิบายคุณค่าที่ได้รับแสดงความคิดเห็นจากวรรณคดีหรือวรรณกรรมที่อ่าน เล่านิทานพื้นบ้านท้องถิ่นตนเอง และนิทานพื้นบ้านของท้องถิ่นอื่น และสุดท้ายนะคะก็คืออธิบายคุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมที่อ่านและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นส่วนของตัวชี้วัดนะคะ ที่เรากำลังจะเรียนนะคะในตอนนี้และคาบต่อไปนะคะ เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาหัวข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือหัวข้อ พระราชประวัติผู้พระราชนิพนธ์นะคะเรื่องนี้ผู้พระราชนิพนธ์คำว่าพระราชนิพนธ์ต้องเป็นผู้ที่เป็นพระมหากษัตริย์แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นใครนะคะ นี่เลยนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่6นะคะพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในลำดับที่6นะคะแห่งราชวงศ์จักรีเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือในรัชกาลที่5นั่นเองนะคะและมีพระมารดาก็คือพระศรีพัชรินทราบรมราชินีพระบรมราชินีนาถนะคะทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่1มกราคมพุทธศักราช2423นะคะหลายร้อยปีร้อยกว่าปีเกือบ200ปีแล้วนะคะ พระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะคะนี่คือพระนามเดิมของพระองค์นะคะ พระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมภพเมื่อปีพุทธศักราช 2453 นะคะ พระราชกรณียกิจของพระองค์ตลอดรัชกาลมีหลายประการทั้งด้านการเมืองการปกครองการศึกษาเศรษฐกิจ สื่อสารมวลชนอักษรศาสตร์นะคะหรืออักษรศาสตร์ และศิลปะนะคะนี่คือพระราชกรณียกิจของพระองค์นะคะมีหลายหลายด้านเลยทีเดียวนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศและการขยายตัวของประเทศนะคะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะในพระราชกรณียกิจของพระองค์นะคะ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงเป็นกวีที่มี เป็นกวีที่มีบทพระราชนิพนธ์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งมีรูปแบบการแต่งที่หลากหลายอย่างเช่น บทละครเรื่องสั้นบทร้อยกรองสารคดีมีพระนามแฝงที่ทรงใช้ในงานพระราชนิพนธ์ก็มีหลากหลายเช่นกันนะคะอย่างเช่น อัศวะพาหุ รามจิตติศรีอยุธยานะคะ ขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้มีสายเข้านิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะคะ แล้วทีนี้นะคะศรีอยุธยานายแก้วนายขวัญจึงได้รับพระราช สมัญญานะคะว่า พระมหาธีรราชเจ้าอันแปลว่าพระมหากษัตริย์ผู้เป็นนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตนะคะหรือว่าสิ้นพระชนม์นะคะ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 นะคะทรงได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และ วัฒนธรรมนะคะแห่งสหประชาชาติหรือว่าที่เราเรียกกันว่ายูเนสโกนะคะให้เป็นนักปราชญ์ของโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2515 นั่นเองนะคะทีนี้เลยค่ะเรามาดูในส่วนของบทนำเรื่องกันต่อนะคะเราศึกษาพระราชประวัติของผู้แต่งไปแล้วเรามาดูในส่วนของบทนำเรื่องกันต่อเลยนะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ นิทานทองอินนะคะเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 6 โดยทรงมีพระนามแฝงว่านายแก้วนายขวัญนะคะทรงพระราชนิพนธ์เมื่อยังทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามมงกุฎราชกุมารนิทานทองอินได้พิมพ์ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2447 ในหนังสือทวีปัญญารายเดือนนิทานทองอินเป็นวรรณกรรมแนวสืบสวนสอบสวนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้แรงบันดาลใจจากนวนิยายสืบสวนของต่างประเทศ ชื่อเรื่องนะคะก็คือเชอร์ล็อกโฮลมนะคะแต่ได้ทรงผูกเรื่องและนำเรื่องให้เข้ากับบรรยากาศแบบไทยๆนิทานทองอินนะคะเป็นวรรณกรรมที่มีลักษณะไม่เหมือนนิทานเนื่องจากเรื่องมีความสมจริงทั้งตัวบุคคลเหตุการณ์ในเรื่องและสถานที่ ซึ่งสะท้อนสภาพชีวิตและสังคมที่เป็นจริงนะคะ ตัวละครเอกของเรื่องนี้ก็คือนายทองอินซึ่งมีนายวัดเป็นผู้เล่าเรื่องนะคะการใช้ ถ้อยคำเป็นสำนวนเก่าอยู่บ้าง แต่การดำเนินเรื่องการบรรยายเหตุการณ์และฉากต่างๆจะมีลักษณะคล้ายงานเขียนนวนิยายหรือเรื่องสั้นที่ผู้อ่านจะได้รับอรรถรสอย่างน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งและถือกันว่านิทานทองอินเป็นเรื่องประเภทสืบสวนสอบสวนเรื่องแรกของไทยมีทั้งหมด 15 ตอนด้วยกันนะคะตอนที่ลูกๆกำลังจะได้เรียนนะคะก็คือเป็นการสืบสวนคดีของนายทองอินในตอนที่นาคพระโขนงที่2นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนี่ก็คือบทนำเรื่องนะคะคุณครูก็นำมาให้ลูกๆนะคะได้ ศึกษานะคะในส่วนของบทนำแล้วก็พระราชประวัติกันก่อนเป็นการเกริ่นนำแล้วก็เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวเรามาเจอของจริงในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับลูกๆป.6 นะคะ ทีนี้นะคะถ้าลูกๆคนไหนนะคะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนิทานทองอิน สามารถทักมาถามคุณครูหรือโทรมาถามก็ได้นะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรอยากจะทราบตรงไหนนะคะถามคุณครูได้ตลอดนะคะส่วนวันนี้นะคะ คุณครูขอ ปิดห้องเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ในคาบต่อไปนะคะอย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเป็นคนดีของสังคมเป็นเด็กที่น่ารักของคุณครูและเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะขอบคุณที่ให้ความร่วมมือและตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย